โอเค ก็สวัสดีวัยรุ่น คนชอบว่าวทุกคนนะครับผม วันนี้มาอยู่กันกับจุฬา สูตรเปิดช่องนะครับ120 เซน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ ก็เป็นขา สูตรเปิดช่องอันนี้ ธนูนี่120 110ธนู110นะคุณผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า เอาพิงไว้งี้แหละคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เล่นอยู่ใน สนามโรงเรียน สนามบอลนะคุณผู้ชมนะ วันนี้ลมแรงมาก แรงจริงๆ ดูกังหันลมก็รู้ฮะแรงไม่แรงครับผม นี่ โอเคมา คอยดูนะคุณผู้ชม เอาเชือกหายอันนี้ 3 2 1ไป ฮึบ โอ้ดึงมากคุณผู้ชมดึงมากดึงมากดึงมาก ชันเลยชันเลย โอ้ บอกแค่นี้แหละโอ้ my god เฮือ ดึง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  ปีกไม่หักก็ แสดงว่าไม้ดีนะคุณผู้ชมนะ <laughs> อ๋อธนูคือว่าดังบัก ชันจริงคุณผู้ชม เฮือก โอ้โอ้โอ้ โอ้ดึงดึงดึง ดูคุณผู้ชม แม่เจ้า ลมแรงครับวันนี้ ลมมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ กังหันลมก็มี นะอันนะอันนะ นู่นฝั่งนู้นก็มีฮะกังหันลม พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ดูโอ้ชันครับชัน ชันดิ่งโอ้ไม่โฟกัสอีกพนมเอ้ย เอา โอเค ดูฮะดูฮะ ขึ้นดีครับตัวนี้ ชันเลยผมบอกเลยดูผมอันนี้ดิ รู้สึกว่ามันจะกินฝั่งไหนนี่ฝั่งขวานะ เสียบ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  ก็ถือว่าขึ้นดีฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้ยินไหมฮะเสียงธนูเบาๆทำธนูไม่ค่อยเป็นฮะทำว่าวเป็นอย่างเดียว โอ้ชันมากโอ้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  โอ้ลมแรงครับคุณผู้ชม โอ้ชันมากปวดคอปวดคอดูจากพื้นดินนะคุณผู้ชมนะปึ๊บ มองขึ้นไปมองขึ้นไปยังไม่ถึงอีกนู่นอ่ะโอ้ สุดยอด ขึ้นดีอยู่ฮะคุณผู้ชม ธนูก็จะได้ยินเสียงนิดๆนะผมปล่อยแค่ไม่ถึงใจนะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ดึงมาก พันไว้ โอ้ลมแรงเว้ย เฮือ โอ้ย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  โอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันที่มีลม <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบก็ลืมกันแล้วก็แชร์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ จุฬาสูตรเปิดช่อง 120 เซนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ